สวัสดีครับผม มาครับมา วันนี้ครับพบกันอีกแล้วครับ กับบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะแล้วก็วันนี้ครับ เช่นเคยฮะพาทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของการติดตั้งหญ้าเทียมนะครับสำหรับหลายๆคนที่ทำไปแล้วก็ดีนะครับ หรือใครที่คิดอยากจะทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะฮะจะได้มีความรู้นะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้างกับบริษัทไหน เราอยากให้ทุกท่านมีความรู้นะครับ เวลาที่ไปดูงานหรือเจอผู้รับเหมาแต่ละเจ้าเนี่ยนะครับ จะได้แนะนำแล้วก็ ดูขั้นตอนการทำงานที่ถูกวิธีได้นะครับ นะ สำหรับหญ้าเทียมนะครับของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะจะเป็นหญ้าเทียมที่ เกรด A นะครับ เราขายหญ้าตัวเดียวนะฮะเราไม่มีหญ้าตัวถูกตัวกลางนะครับ เนื่องจากที่เรา มีประสบการณ์มาหลายปีนะครับ เราจะรู้ว่าหญ้าเทียมตัวไหนดีไม่ดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะก็จะแนะนำเป็นหญ้าเทียมตัวท็อปแล้วก็ตัวดีเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในเรื่องของการปูหญ้าเทียมนะครับ นะเราก็จะปูตามแถบสีนะครับ ดูสีสันของหญ้าเทียมตัวท็อปของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสครับ โอ้โห สวยงามครับ เพราะว่าเราเพิ่มเฉดสีเข้าไปด้วยนะฮะ นะการเพิ่มเฉดสีดีอย่างไรนะฮะ ก็คือพลาสติกนะฮะของตัวหญ้าเทียมเนี่ยนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ถ้า พอพลาสติกเขายืดนะครับ สีก็จะจางนะครับ พอยืดแล้วจางเนี่ยมันก็ทำให้สีเนี่ยไม่เข้มไม่สดนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะก็เพิ่มเฉดสีเข้าไปเพื่อให้เขียวเข้ม นะเวลาที่มันยืดตัวผ่านระยะการใช้งานไป 3 ปีนะครับสีของหญ้าเทียมของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสเนี่ยนะฮะ ก็จะเข้มสดอยู่นะฮะอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ยังสวยงามอยู่เพื่อได้ feel ในการเล่นฟุตบอลนะครับ นะแล้วก็นี่ฮะ ผมอยากจะบอกว่าขั้นตอนในการติดตั้งหญ้าเทียมนะครับ นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือรอยต่อต่างๆนะครับ ถ้ารอยต่อต่างๆเราทำไม่ดีนะครับ ปัญหาของเขาก็คือหญ้าจะเปิดง่าย แล้วพอเปิดง่ายปุ๊บถ้ามันไม่มีการซ่อมแซมเนี่ยนะฮะ หญ้าเทียมก็จะหลุดแล้วก็โบเป็นจุดๆนะครับ อันนี้ถือว่ามีผลกระทบต่อสนามฟุตบอลหญ้าเทียมค่อนข้างมากนะฮะ นะแล้วก็ joint tape นะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ joint tape ของเรานะครับจะเป็นจอยเทปใยสังเคราะห์นะครับ มันจะช่วยให้การประสานระหว่างกาวกับตัว backing ก็คือตัว พื้นของตัวหญ้าเทียมเนี่ยนะครับประสานกันได้ดี แล้วก็ทำให้รอยต่อต่างๆเนี่ยนะครับไม่เปิดง่ายนะครับ แล้วเราก็ต้องดูรอยต่อด้วยนะครับนะว่าสนิทกันไหมนะครับนะบริษัทธรรมมวลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนี่ให้ความสำคัญมากๆแล้วก็การติดตั้งเส้นนะครับการติดตั้งเส้นเนี่ยนะครับ ต้องเน้นนะฮะต้องดูให้สวยนะครับคือเราตัดรอยต่อแล้วเราก็จะต้องดูการวางของตัวเส้นด้วยนะครับว่าสวยไหมตรงไหมแล้วก็สนิทไหมนะครับนะค่อนข้างสำคัญนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่ฮะขั้นตอนการลง infill นี่ผมอยากจะบอกว่าเป็นขั้นตอนที่บริษัทของธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสเนี่ยนะฮะ พัฒนาอยู่เรื่อยๆเลยครับจะทำยังไงให้การลง infill เนี่ยนะครับหญ้าตั้งสวยนะครับแล้วก็นุ่มเท้าสุดๆไปเลยนะฮะเวลาคนที่เล่นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยหลายๆคน ค่อนข้างที่จะขยาดเลยนะครับเพราะว่าไปเล่นแล้วรู้สึกเวลาล้มแล้วเจ็บ นะเวลาเล่นไปแล้วเนี่ยกลับมาบ้านนี่ปวดร้าวเลยนะฮะ มันรู้สึกสะเทือนข้อนะฮะบางทีเล่นวันหนึ่งต้องหยุด2วัน นะครับมันทำให้การไปเล่นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมันทำให้เขากลัวนะฮะ แต่ลูกค้าที่มาใช้สนามฟุตบอลหญ้าเทียมของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสก่อสร้างเนี่ยนะครับ จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ามาเล่นที่สนามแต่ละที่ที่บริษัทของเราสร้างเนี่ยนะฮะ จะบอกว่านุ่มนะครับแล้วก็การกลิ้งของบอลหรือการเดินทางของบอลเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการลง infill นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำกับบริษัทไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ ให้คำนึงถึงในเรื่องของการใช้งานจริงนะครับ นะบางที ลงไปแล้วเฮ้ยมันแข็งมันโอ้โหมันสะเทือนเลยอะไรเงี้ยหรือบอลเนี่ย เดินทางแบบไม่ธรรมชาติหรือแค่การตกของฟุตบอลเวลาที่เขาคอสบอลสูงๆมาเนี่ยนะฮะพอตกปุ๊บแล้วเราจับบอลไม่ได้เนี่ยนะฮะหรือมันไม่ธรรมชาติเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาเล่นแล้วรู้สึกไม่ชอบนะฮะแล้วก็จะมาครั้งเดียวแล้วไปเลยนะมันก็มีผลเสียกับธุรกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการลง infill ถือว่าสำคัญมากๆนะฮะ ขั้นตอน ต่างๆนะครับนะเรียนรู้ได้นะครับแล้วก็ไปดูในคลิปเก่าๆของผมนะฮะย้อนดูได้เลยแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสเนี่ยนะฮะ จะเน้นและใส่ใจมากๆเลยนะฮะเสร็จช้าหน่อยนะบางคนบอกเฮ้ยทำไมบริษัทธรรมมงคลสปอร์ตทำช้าจังเลย เหตุผลที่เราทำช้าเพราะว่า detail งานของเราเยอะครับ คุ้มค่ากับเม็ดเงินแน่นอนนะฮะ และเนี่ยครับดูครับการลง infill เสร็จแล้วนะครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะฮะ การลง infield นะครับหนึ่งหญ้าจะต้องตั้งสวย นะครับ แล้วก็ การลงเม็ดยางเนี่ยนะฮะจะมีระดับที่สมบูรณ์ของเขานะครับ นะซึ่งในตรงเนี้ย ในแต่ละบริษัทจะลงไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะของเราเนี่ยไม่เหมือนใครเลย แต่รับรองว่า สนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่บริษัทธรรมมงคลสปอร์ตทำเนี่ยนะฮะ จะออกมาสวยงามและนุ่ม นะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาแล้วติดแน่นอนฮะ ติดใจเลยนะครับ
ต่อให้สนามของคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ
นะ
ลูกค้ายังไงก็มานะครับเพราะมาแล้วมันรู้สึก เล่นแล้วสนุกฮะแล้วก็มันไม่ปวดข้อเท้าครับเพราะพื้นมันนุ่มฮะ
และนี่ครับเจ้าของสนามฮะ พอเราลงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเจ้าของสนามก็จะมาตรวจดู และเชื่อไหมครับว่าเจ้าของสนามที่อยู่ที่นครปฐมเนี่ยนะฮะ ที่อำเภอบางเลนเนี่ยนะครับ บอกว่า ท่านเคยไปเตะสนามฟุตบอลหญ้าเทียมแต่ละที่มาเนี่ย ไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลย นะฮะ จะมีความรู้สึกนุ่มและหญ้าตั้งสวยนะครับนี่คือข้อดีของบริษัทธรรมมงคลสปอร์ต Develop and Service ก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครับ